ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ชาว 1Y1 Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็น เรื่องเล่าพระเครื่องนะครับผมเป็นพระที่ผมพกติดตัวนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือนี้คือพระขุนแผนครูบาบุดดาแห่งวัดหนองบัวคำนะครับผมนั่นเป็นพระเกจิที่ทรงอภิญญาญาณมากองค์หนึ่งเลยนะครับผมในยุคหนึ่ง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักท่านแต่ถ้าเกิดได้ศึกษาประวัติท่านท่านพระที่เก่งมากนะครับผม องค์นี้เป็นพระที่อยู่กับผมมานานแล้วและผมเชื่อว่าเป็นรุ่นที่หนึ่ง นะครับผมเพราะว่ามีการ ปั๊มตาประทับวัดนะครับผมเอกลักษณ์ของท่านก็จะสร้างพระใน เรื่องของเสน่ห์เมตตาเพราะท่านเป็น คล้ายๆว่าเน้นเสน่ห์เมตตานะครับผม รุ่นนี้ที่ท่านได้เห็นในมือผมนะครับผมจัดสร้างทั้งหมด44องค์ บนโลกใบนี้นะครับเพราะว่า นี่เป็นรุ่นแรกที่ท่านสร้างก็จะใช้มวลสารต่างๆที่ท่านเก็บมาเนี่ยสร้าง นะครับผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งเอกลักษณ์ของท่านคือยันที่เรียกว่ายันสับผิดนะครับผม คือเป็นยันเอกลักษณ์ของท่าน พี่เขาบอกว่าครั้งหนึ่งครูบาเคยเอายันเนี่ยครับผมเขียนลงไปใน ข้าวแล้วโยนให้ไก่กิน นะครับผม โยนให้ไก่กินสักพักเวลาไก่สับข้าวนะครับผมไก่กับจิกข้าวไม่โดน ก็เลยเชื่อมั่นว่ามันเป็นเรื่องของคงกระพันแคล้วคลาดในตัวด้วยนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมานะครับผมส่วน ประวัติขององค์นี้เนี่ย ที่ผมเชื่อและนำมาแขวนคอก็คือความจริงผมมีพระเยอะนะครับเยอะมากแต่ทำไมถึงแขวนองค์นี้คือครั้งหนึ่งตอนสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามนะครับผมเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับผมวันหนึ่งเธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่วันหนึ่งเด็กคนนี้รู้สึกเงียบ ผิดปกติไป วันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ไม่รู้คิดยังไงเอาพระองค์นี้ห้อยคอ ทั้งคอมีอยู่องค์เดียว นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า ไม่รู้จะด้วยเหตุอะไรก็ตามทีเอาพระองค์นี้สวมที่คอเด็กคนนั้น แล้วเด็กคนนั้นก็ร้องกรีดร้องดังทั่วห้องสักพักเธอก็วูบลงไป นะครับผมก็แถวบ้านผมก็จะเรียกว่า ผีเข้านั่นแหละครับนะครับผมสุดท้ายเขาก็ผู้ปกครองก็ไปถามหมออะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีคนทักเธออะไรเงี้ยผมก็เลยเชื่อว่าองค์เนี้ยมีพุทธคุณที่ ค่อนข้างสูงเป็นองค์หนึ่งที่ ผมได้มาแล้วอุ่นใจนะครับผมห้อยไปอยู่ตากมา4 ปีก็มีองค์เนี้ยหนึ่งองค์ที่ติดตัวอยู่นะครับผมประวัติก็นานเหมือนกันนะครับผม รู้สึกห้อยแล้วอุ่นใจบางทีพระอาจจะมีราคาไม่แพงแต่ว่า เราห้อยแล้วรู้สึกอุ่นใจก็ดีใจแล้วนะครับผม มวลสารไม่ต้องถามถึงนะครับผมเชื่อว่าการสร้างพระในยุคต้นๆของท่านเนี่ยท่านต้องนำมวลสารที่ท่านหาได้ทั้งหมดมาสร้างเป็นพระที่ดีที่สุด เพราะว่าจากประวัติการจัดสร้างมีแค่44องค์บนโลกใบนี้นะครับผมถือว่าหายากก็ยากมากนะครับผม ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเล่าให้ฟังกันกับพระองค์นี้นะครับผมเพื่อใครมีใครเจอ ทักหาผมได้นะ <laughs> ผมรับเช่านะครับผมผมอยากได้อยู่นะครับผมมันมีน้อยนะครับผม44 องค์บนโลกนี่ถือว่าน้อยมาก แล้วก็คนที่เก็บก็น่าจะหายากอยู่เหมือนกันนะครับผมกับ พระขุนแผนครูบาบุดดาแห่งวัดหนองบัวคำวันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ